ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเรามากระจายข่าวอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แบบว่าทุกคนต้องได้รู้นะครับ ก็คือ ทุกคนจะได้รับเพชรเป็นล้านเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือ แจกจาก จี เอ็ม เลยนะครับ เพชรเป็นมูลค่าหนึ่งล้านเม็ด นะครับเนาะพร้อมท่าทางพร้อมสุดเยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่า ตอนเช้าพี่บอกกิจกรรมไปแล้วนะครับ แต่ตอนเย็นนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็คือจะมาบอกก็คือแบบว่า จะมาบอกวิธีรับเพชรนะครับว่ารับได้ยังไงรับได้จากไหนและทำยังไงถึงจะสามารถรับเพชรได้เป็นล้านนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้เพชรเป็นล้าน อย่าพลาดคลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้ก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะบอกแบบละเอียดนะครับ ทุกคนจะได้เพชรเป็นล้านกลับบ้านแน่นอนนะครับ ก็คือ กิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมหาตะวันนะครับเป็นกิจกรรมฉลอง map ใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรม แปด ปีด้วยนะครับก็คือแบบว่ากิจกรรมหาตะวันนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับและที่สำคัญก็คือแบบว่าทุกคนนะครับจะได้เล่นนะครับก็คือแบบว่านี่เลยนะครับ Garena Free Fire ประกาศลงนะครับพรุ่งนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับห้ามพลาดศึกยิ่งใหญ่แห่งปีหาตะวันขับซิงเพชรหนึ่งล้านเม็ดนะครับทุกคนก็คือแบบว่าอันนี้แจกให้แบบจริงๆนะครับหนึ่งล้านเพชรเลยนะครับพร้อมโอกาสลุยต่อในรอบ final กับคนดังระดับตำนานนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับระดับตำนานมีใครบ้างนะครับ ซี ซี จี นะครับโลแปด อาร์ ยู โอ เค นะครับแล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับไอเจิดเกมซิ่งนะครับ C แบบว่า ซี จี ก็มีนะครับหนึ่งสี่สองก็มีอยู่ได้อะไรมีหมดเลยนะครับระดับตำนานมีหมดเลยนะครับทุกคนก็คือเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็จะได้เข้าไปเจอกับระดับตำนานด้วยนะครับรอบที่หนึ่งนะครับสามารถสมัครได้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงที่ยี่สิบห้านะครับแข่งขันวันที่ยี่สิบสี่นะครับกับยี่สิบห้านะครับก็เรียกได้ว่าจะแข่งขันนะครับก็คือวันวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับจนถึงแบบว่าเที่ยงคืนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่า จะแข่งนะครับตั้งแต่แบบว่าเที่ยงตรงตอนเช้านะครับจนถึงนะครับเนาะเที่ยงคืนเลยนะครับเรียกได้ว่า แข่งกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ top สี่จากทีมรอบนี้จะได้ผ่านเข้าสู่แบบว่ารอบดวลเดือดหาตะวันนะครับก็คือเราถ้าเราแข่งชนะแล้วนะครับเราก็จะได้นะครับเข้าไปรอบดวลเดือดนะครับเพื่อไปแข่งกับคนดังระดับตำนานถ้าเราชนะเราก็จะได้เพชรหนึ่งล้านเม็ดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนการสมัครนะครับหลายคนคงถามนะครับว่าสมัครทางไหนนะครับวันพรุ่งนี้จะเปิดให้สมัครนะครับสามารถเข้าไปสมัครได้นะครับผ่าน Garena Free Fire นะครับก็คือเป็นเพจของเขาเองนะครับหรือว่าจะสมัครผ่านเกมก็ได้นะครับเข้าไปตรงกิจกรรมแล้วก็เข้าไปตรงประกาศได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับพรุ่งนี้เปิดรับสมัคร ผู้รอดชีวิตสายลุยเข้าสู่การแข่งขันที่เดือดที่สุดในรอบที่หนึ่งนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะเริ่มรับสมัครในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าคนไหนไม่อยากพลาดโอกาสเรียกได้ว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแข่งขันนะครับหรือว่ามีการเปิดรับสมัครล่วงหน้านะครับก็คือ วันแข่งก็คือเป็นวันเสาร์นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเราสามารถนะครับก็คือลงสมัครได้ประมาณสามวันนะครับเนาะก็สามวันหลักๆนะครับเนาะก็คือเราสามารถสมัครนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการสมัครก็รับเยอะด้วยนะครับมูลค่าการแจกเพชรก็เรียกได้ว่ามหาศาลนะครับเนาะมีเพชรเป็นล้านเม็ดเลยนะครับที่แบบว่ารอแจกให้ทุกคนอยู่นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเราสมัครไปแล้วยังไงเราก็ต้องได้เพชรแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะในสองเพชรนะครับก็คือไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะครับแค่ทุกคนมีฝีมือก็สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับถามว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับเนาะเราจะมาสรุปของรางวัลดีกว่านะครับว่า ของรางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับของรางวัลที่ทุกคนจะได้นะครับก็คือแบบว่ามีทางด้านของเพชรนะครับทุกคนก็คือทุกคนจะได้เพชรนะครับเนาะหนึ่งล้านเม็ดนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมีเพชรหนึ่งล้านเพชรนะครับที่คอยแจกให้ทุกคนอยู่นะครับสองเลยนะครับก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะก็คือมีซุดนะครับที่แจกให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีซุดตัวนี้นะครับทุกคนก็จะได้ซุดตัวนี้นะครับแบบฟรีๆนะครับพร้อมท่าทางสุดกวนนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเป็นโพสจาก Garena และของจริงแน่นอนนะครับถ้าคนไหนหาไว้พี่โมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือเพจ Garena Free Fire และ ในตัวเกมก็ยังมีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็คือซิงเพชรหนึ่งล้านเม็ดนะครับศึกครั้งยิ่งใหญ่หาตะวันขับมาแล้วนะครับก็คือการแข่งขันนะครับจะมีดังนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่า top สี่จากแต่ละรอบนะครับจะได้ไปปะทะกันในรอบ final นะครับก็คือการสมัครแข่งขันนะครับจะแข่งวันเสาร์นะครับเนาะและก็จะหา top สี่นะครับแล้วก็จะได้ไปปะทะกันวันอาทิตย์นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ารอบที่หนึ่งนะครับจะแข่งขันกันประมาณนี้เลยนะครับก็เวลาเดิมเลยนั่นแหละนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเอา top สี่ทั้งหมดนะครับที่ผ่านวันแรกมานะครับก็มีรอบที่หนึ่งนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้แข่งขันนะครับแล้วก็มีรอบที่สองนะครับเนาะที่จะได้สมัครนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีสองหรือสามรอบเลยนะครับมีเยอะมากๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าการสมัครนะครับก็คือรอบแรกผ่านไปก็จะมีรอบสองนะครับเนาะก็จะมีสองรอบหลักๆนะครับเนาะแล้วก็รอบ final ดวลเดือดนะครับก็เรียกได้ว่ารอบ final เป็นเดือนหน้านะครับเนาะก็คือจะมีสองทีมหรือว่าสองคนดังนะครับเนาะก็คือจะมาปะทะกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะได้ปะทะกันกับคนดังนะครับเนาะก็สู้ๆละกันนะครับถ้าคนไหนพอมีฝีมือก็เตรียมตัวละกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็เตรียมสมัครนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีพี่ด้วยนะครับทุกคนก็ เตรียมตัวเจอพี่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ก็จะลงการแข่งขันเหมือนกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับถ้าคนไหนพอมีฝีมือลงเลยนะครับเพราะว่าการสมัครนะครับก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับเนาะและทีมที่ทุกคนสมัครนะครับเนาะก็คือควรเป็นทีมที่แบบว่ามั่นคง และสามารถมีเวลาเล่นได้ตลอดเวลาด้วยนะครับเนาะตั้งแต่เที่ยงตรงจนถึงเที่ยงคืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันนะครับก็คือเอาจริงเอาจังนะครับเนาะไม่ใช่การแข่งขันเล่นๆนะครับเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือจะมีการแบบว่าเอามาให้ทุกคนดูนะครับผ่านไลฟ์สดต่างๆนะครับเนาะก็คือเราจะ late ไม่ได้นะครับเนาะเบี้ยวไม่ได้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับไม่พร้อมอย่าสมัครนะครับเนาะงานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆนะครับเนาะและเป็นงานคุณภาพจริงๆนะครับทุกคนก็ตารางการแข่งขันก็จะมีตามนี้นะครับเนาะก็มีรอบหนึ่งกับรอบสองนะครับแล้วก็ดวลเดือดกับคนดังนะครับเนาะแล้วก็รับเพชรไปเลยนะครับหนึ่งล้านเมตรนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็ต้องกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย